ดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้ว แม่นชัวร์นะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 1-7 พฤศจิกายน 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง 7 วันจะมีหน้าที่การงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง การรู้ก่อนจะได้วางแผนก่อนนะคะ จะได้เฮงก่อนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่วันที่ 1วันจันทร์นะคะจนถึงวันอาทิตย์เริ่มกันที่ใบแรกเลยก็คือไพ่วันจันทร์ได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความพูนสุขจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะถ้ามองในเรื่องการงานก็จะเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนนะคะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเป็นการดีถ้าจะโยกย้ายงานแก้วบอกว่า รอก่อนก็ได้แต่ถ้าจะไปให้ไปตั้งแต่ กลางสัปดาห์ก็คือประมาณวันที่3ที่4ถึงสมัครได้นะคะแล้วก็ถ้าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ให้ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าผีผลามหาข้อมูลก่อนไม่ใช่ว่าดวงดีแล้วจะทำได้ทุกอย่างคือต้องรอจังหวะนิดนึงเพราะตอนนี้คุณอาจจะยังหาข้อมูลไม่แน่นเท่าที่ควรรอก่อนนะคะในสัปดาห์นี้ถ้าลงทุนธุรกิจใหม่ที่ต้องเป็นเงินตัวเองอย่าพึ่ง ส่วนเรื่องการเงินถ้าจะกู้หนี้ยืมสินจะทำอะไรประสบความสำเร็จเจรจาได้สำเร็จได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เราจะไปยืมตังค์เนี่ยเขาก็อนุมัติให้แต่ถ้าใครจะกู้แบงค์แนะนำเป็นแบงค์สีชมพูสีม่วงจะประสบความสำเร็จดีที่สุดค่ะส่วนเรื่องความรัก ถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วจะอยู่ในเกณฑ์ที่วางแผนเที่ยววางแผนกินกันค่อนข้างเยอะในสัปดาห์นี้ส่วนใครที่เป็นแค่คนคุยหรือกำลังศึกษาดูกันอยู่เอาไม่เอาคบไม่คบเนี่ยจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะส่วนใครที่กำลังมีปัญหาความรักเรื่องมือที่3หรือการเข้าใจผิดกันอยู่เนี่ยก็จะเริ่มคลี่คลายกันได้ช่วงปลายสัปดาห์นะคะยังไงก็ขอให้จริงใจต่อกันยังไงก็ขอให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันผ่านปัญหาไปได้แน่ๆส่วนใครที่ตัดสินใจจะหย่าร้างก็ถ้าคิดว่าดีแล้วก็ทำไปเลยค่ะส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะเรื่อง ไขมันอันนี้ต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะคะสำหรับคนวันจันทร์ มาต่อกันที่วันอังคารนะคะในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารให้ใจเย็น นิ่งอย่าขี้หงุดหงิดอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าปากไวเพราะไพ่มันขึ้นมาว่าระวังจะมีปัญหาเพราะไพ่ที่ได้คือทศกัณฐ์ออกรบหรือไพ่ภัยพิบัติถ้าใจร้อนวู่วามหงุดหงิดอารมณ์เสีย แย่เลยค่ะเรื่องการงานห้ามออกรับหน้าแทนใครถ้าเรา ทำความดีผ่านมาเนี่ยช่วงนี้ความดีที่ทำเอาไว้มันก็แค่เสมอตัวแต่ถ้าทำความชั่วทำความผิดพลาดเอาไว้ช่วงนี้จะเป็นผลกรรมที่คุณต้องทำใจนะอาจจะโดนดาวพฤหัสเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายวันที่8เนาะมันจะถีบก่อนก็คือมีเรื่องก่อนเกิด ก่อนดาวย้ายประมาณ7วันทำให้ปวดหัวก็นิ่งๆเอาไว้แล้วกันเอามันเป็นว่าเรื่องงานให้ใจเย็นถ้าเราไม่มั่นใจในการตัดสินใจก็ให้คนอื่นตัดสินใจแทนเราจะดีกว่าที่ออกหน้าตัดสินใจเองนะคะ ส่วนเรื่องการเงินถ้า ให้ระวังเยอะๆเลยนะไม่ใช่ต้นเดือนมาเนี่ยคิดว่าเงินเต็มกระเป๋าไม่ใช่ค่ะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเดี๋ยวจะมีปัญหาตามหลังถ้าไปค้ำประกันใครไว้ ทำใจไว้นะว่าจะมีเจ้าหนี้ของเขามาตามที่เรา ฉะนั้น นิ่ง คิด ใช้จ่ายให้ดีๆใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ค่ะแล้วจะผ่านไปได้ส่วนเรื่องความรักช่วงนี้เราจะหงุดหงิดกับเรื่องงานเรื่องเงินทำให้ความรักเราก็มาพานลงกับคนใกล้ชิดอาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องตัวเลขในบัญชีหรือเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวของเราหรือทำให้คนรักมีปัญหาทะเลาะไม่เข้าใจกับเราเราก็ต้องนิ่งนะถ้าคนเกิดวันอังคารยิ่งพูดยิ่งยุ่งยิ่งพูดยิ่งแย่เงียบเท่านั้นแล้วจะผ่านไปได้นะคะแล้วก็ส่วนใครที่กำลังรู้สึกเหงาๆช่วงนี้จะมีคนเข้ามาก็จริงแต่เขาจะมาแบบ เหมือน พอคุยไปแล้วคุณจะไม่คลิกเพราะเขาจะมีความต้องการที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครอบครองคุณแล้วคุณรู้สึกอึดอัดคุณจะถอยนะคะก็แล้วแต่ชอบแล้วกันก็เลือกดูดีๆส่วนเรื่องสุขภาพระวังเรื่องความเครียดความดันนะคะจะมีอาการปวดหัวอย่างต่อเนื่องคอบ่าไหล่แข็งก็ดูแลตัวเองดีๆก็เป็นห่วงค่ะ วันพุธได้ไพ่ท้าววิรุฬหกหรือความเศร้าความกังวลความวิตกความคิดมากในช่วงนี้คุณน่ะเป็นเสาหลักให้กับเพื่อนๆในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถ คนเขาก็เลยมาขอคำปรึกษาจากเราเยอะบางเรื่องเราให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีก็ดีไปแต่บางเรื่องถ้าเราให้ไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้เรา ต้องปวดหัวก็แค่เว้นระยะไม่ต้องไปออกความคิดเห็นในเรื่องเนื้องานแล้วถ้าใครจะโยกย้ายงานในช่วงนี้แก้วแนะนำว่าให้สมัครงานตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะมันมีเกณฑ์ได้แล้วงานที่ได้จะเป็นงานที่หวังนะรายได้ดีแต่งานต้องทำใจนะเขาจ้างเราเยอะงานมันก็ต้องหนักตามฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้องทำใจยอมรับอ่ะถ้าเราอยากได้งานที่มีเงินเดือนเยอะๆงานน้อยๆมันไม่มีหรอกมันมีแต่งานหนักเงินหนักนะคะส่วนเรื่องการกู้หนี้ยืมสินหรือลาภลอยการเงินเป็นยังไงมีโชคลาภไหมไม่ต้องเล่นหวยไม่ต้องเล่นหุ้นดวงมันไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวดีเองอย่าวู่วามนะคะแล้วพอมองไปถึง เรื่องลูกหนี้เก่าจะมาใช้เงินคืนไหมในสัปดาห์นี้ยังไม่มีเกณฑ์นะถ้าจะเล่นชงเล่นแชร์ก็เล่นได้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้แต่ก็เล่นแบบประมาณตนนิดนึงส่วนเรื่องความรักเราจะรู้สึกว่าเราเหงาเราโดดเดี่ยวเราไม่มีคนเข้าใจเราไม่มีคนเห็นใจเรามีแต่ชีวิตคนเดียวตัวคนเดียวทำไมเศร้าจังทำไมดราม่าจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะวนเวียนอยู่แต่ในหัวจำคำแก้วไว้นะคิดดีได้ดีคิดไม่ดีมันก็จะเป็นพลังที่ติดลบส่วนเรื่องความรักก็เช่นกันถ้าเราคิดดีเอาอกเอาใจเขาดีเข้าใจเขาดีเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปในทิศทางบวกค่ะเตือนเลยนะคะอย่างงอแงงี่เง่า นะไม่เอาไม่น่ารัก นะคะแล้วก็ใครที่กำลังมีปัญหาพ่อแง่แม่งอนต่างคนต่างเว้นระยะห่างกันก่อนเดี๋ยวทุกอย่างจะดีแต่ถ้าคุณไปเร่งว่าเขาต้องแบบนั้นแบบนี้ระวังจะมีปัญหากันหนักกว่าเดิมส่วนเรื่องสุขภาพระวังพวกปวดหลังหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะคนวันพุธต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองให้ดีๆค่ะมาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะของดวง วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน มาดูกันซิว่าวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ได้ไพ่พระขันธกุมารนะคะ หมายถึงการฝ่าฟัน การเอาชนะ การมองเห็นเหตุการณ์และคิดวิเคราะห์วางแผนอะไรต่างๆนานาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เราจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็ง เซ็งตรงนั้นที่นี่หมายถึงว่าเซ็งที่มันไม่ได้ดั่งใจอะ ในหลายๆเรื่องเราต้องลงมือทำเองถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ บางครั้งอ่ะคนอื่นพูดก็ไม่ฟัง แต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ แต่บางครั้งทำให้คนหมั่นไส้ได้ ฉะนั้นก็ลดความมั่นใจความเซลล์ของตัวเองลงนิดนึง แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วส่วนเรื่องการเงินมีเกณฑ์วางแผนจะกู้หนี้ยืมสินอะไรเลิกคิดนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเตรียมเอกสารมาตั้งนานอยู่ๆคุณได้ลาภลอยได้เงินก้อนได้เงินฟลุก คุณเลยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกับใคร มีเกณฑ์ได้เงินจากญาติผู้ใหญ่หรือมิตรสหายที่อยู่ไกลๆแล้วอยู่ๆเขานึกถึงเราเขาประสบความสำเร็จแล้วเขานึกถึงเรา เขาก็เลยอยากจะแบ่งความสำเร็จของเขามาให้เราทำให้การเงินเราดี แล้วก็ใครที่รอคอยลูกหนี้จะใช้เงินคืนไหมใช้ค่ะ แต่มันเป็นในช่วงปลายสัปดาห์นะ ถ้าเป็นลูกหนี้ต้องทวงถามถึงจะได้คืน ถึงแม้มันจะเป็นเบี้ยหัวแตกซะหน่อย แต่ก็ดีกว่ามันไม่ได้เลยสักบาทนะจ๊ะนี่และส่วนเรื่องความรัก ถ้าเป็นสาวโสดหนุ่มโสด จะเจอคนรักคนถูกใจที่มีอายุน้อยกว่า หรือ มีนิสัยที่เป็นเด็กไม่รู้จักโต มันขึ้นแบบนี้เลยนะ ก็คือก้ำกึ่งนะคะ อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะยังไงนะ ส่วนใครที่มีคู่ครองมีแฟนแล้ว ถ้าอยากมีบุตร มีเกณฑ์ตั้งครรภ์แล้วได้ลูกชายนะคะ บอกเลยถ้าตั้งครรภ์ในช่วง คือถ้ามีเพศสัมพันธ์กันในระยะสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์จะได้ลูกชายนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จก็คือเป็นเด็กที่ดีไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็เข้าใจเราในหลาย ๆ เรื่องพร้อมจะช่วยเหลือ support เรานะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดี แล้วก็พอมาดูในเรื่อง สุขภาพระวังเรื่องความเครียดไม่รู้ตัว อารมณ์จะ สวิงนิดนึง ให้ไปเช็คเรื่องต่อมไร้ท่อในร่างกายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีไม่มากก็น้อย แต่อย่าเครียดนะคะ คนวันพฤหัส มาต่อกันที่วันศุกร์ได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการเจรจา หรือในช่วงสัปดาห์นี้จะมีเกณฑ์เดินทางเยอะนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการสื่อสารองค์กรประชาสัมพันธ์ marketing event หรืองานเซลล์จะอยู่ในเกณฑ์ที่มีชื่อเสียงมากขึ้น ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกล หรือต้องติดต่องานกับบริษัทต่างชาติทางภาษา แล้วประสบความสำเร็จแล้วได้รับการสนับสนุนการเงินของคนวันศุกร์ก็ดีนะ เพราะไพ่ใบนี้มีเกณฑ์ที่จะเจรจาได้เงินล้านเงิน10 ล้านนี่ หรือจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคนะคนวันศุกร์ก็ลองเสี่ยงโชคกันต้นสัปดาห์เลย รับรองมีเฮ <laughs> แล้วพอมาดูในเรื่อง การเงินนะก็ขอขยายความนิดนึงมีเกณฑ์ที่จะลงทุนอะไรแล้วได้รับผลตอบแทนที่ดีก็ลงทุนไปอย่าลังเลเพราะเวลามีคนทักคุณจะกลัวคุณก็จะลดปริมาณลง ก็ให้มั่นใจตัวเองแต่ไม่ใช่แบบว่าขาดสตินะต้องคิดให้เยอะส่วนเรื่องความรักนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยปรับความเข้าใจกันมากขึ้นมีเวลาให้กันมากขึ้นถึงแม้จะงองแงแค่ไหนก็ตามจำเอาไว้นะคะคนรักก็คือคนรักคนรักกันเขาปรารถนาดีต่อกันอาจจะมีบ้างที่ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่มีบ้างที่จะเอาความมั่นใจตัวเองเกินไปอ่ะมีสูงก็ นะคิดถึงใจเขาใจเราความรักจะได้ไปรอดนะคะส่วนเรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับบ้านหมุนเวียนศีรษะหน้ามืดเพราะว่าใช้ร่างกายเปลืองไปนิดนึงนะคะคนวันศุกร์ในระยะนี้คนวันศุกร์เนี่ยที่ผ่านมาเนาะเมื่ออาทิตย์2ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างมีเรื่องให้เครียดเรื่องกังวลเยอะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ส่งเสริมเรื่องความเครียดสะสมมากฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะวันเสาร์นะคะในสัปดาห์นี้ค่อนข้างต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆนิดนึงนะคะในช่วงสัปดาห์นี้มีเรื่องปวดหัวค่อนข้างเยอะคุณเป็นคนที่มีความ ยุติธรรมต่อสู้อดทนฝ่าฟันต่างๆนานาได้แต่ขาดอย่างหนึ่งคือความ อดทนควบคุมอารมณ์ฉะนั้นในช่วงนี้แกจะเตือนนิดนึงนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ควบคุมเรื่องคำพูดเรื่องการเจรจาเอาไว้ให้ดีไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องปวดหัวทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดการเจรจาการพูดคุยของคุณไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดนะเตือนเอาไว้ให้ดีนะคะแล้วก็เรื่องการงานมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้สำหรับคุณมัน ชิลๆเลยซึ่งมันก็แฮปปี้ในหลายๆเรื่องนะคะจงตั้งใจทำมันในเมื่อมันมีโอกาสมาหาคุณแล้วคุณจงกอบโกยโอกาสและหน้าที่การงานของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็เรื่องการเงินมีเกณฑ์จะต้องจ่ายเงินซ่อมแซม รถหรือซ่อมแซม สิ่งของที่ใช้ประจำอย่างเช่นคอมพิวเตอร์มือถืออะไรอย่างนี้อยู่สม่ำเสมอในช่วงสัปดาห์นี้ซ่อมแล้วมันไม่ได้หายทีเดียวมันต้องซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกทำให้คุณหงุดหงิดได้นะคะคนวันเสาร์แล้วก็ถ้าวางแผนจะไปกู้หนี้ยืมสินใครในสัปดาห์นี้พูดได้แต่ได้ไม่เต็มจำนวน สมมุติเราขอกู้ 1,000 เขาอาจจะให้เรา700 300อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ถึงครึ่งด้วยในบางครั้งถ้าคุณไปยืมช่วงปลายสัปดาห์คุณจะได้ไม่ถึงครึ่งแต่ถ้าตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่4เนี่ยโอเคอาจจะได้เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักนิดนึงนะคะแล้วพอมาดูในเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ชอบเอาชนะกันอะ พูดกันดีๆไม่ค่อยจะได้เลยงัดข้อกันตลอดหงุดหงิดกันตลอดวุดฟัดฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วบางครั้งคุณเองคุณก็คิดว่าคุณอ่ะพูดดีก็แล้วพูดชั่วก็แล้วทำไมแบบทำตัวไม่น่ารักกับคุณเลยคุณใจเย็นๆนิดนึงนะคะบางครั้งเราก็เป็นการกะเกณฑ์ความรักมากเกินไป ลองปล่อยสบายๆแล้วไม่ซีเรียสดูความรักดีๆก็จะอยู่รอบตัวคุณค่ะนะอันนี้แกพูดตรงๆเลย แล้วก็สิ่งที่อยากจะพูดตลอดก็คืออย่าไปคิดมาก เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าคุณค่อนข้างคิดมากย้ำคิดย้ำทำจนเกินไปนะทำให้แฟนเบื่อ ส่วนคนที่กำลังดูกังวลเรื่องสุขภาพอยู่มันจะมีอาการปวดบ่าหรือออฟฟิศซินโดรมอย่างต่อเนื่องเลยไม่ค่อยหายต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะคนวันเสาร์ อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะอึดถึกทนเราไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ในช่วงสัปดาห์นี้มันมีรู้สึกเบื่อหน่ายอยากจะไปพักผ่อนออกนอกบ้านอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเล่นอยากไปไหนไหนไกลๆหนีถึงปัญหานะคะเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาและสัปดาห์นี้ที่คุณจะเจอคือ ความเครียดความกดดันในเรื่องเนื้องาน เราว่าเราเคลียร์งานจบแล้วอะ แต่คนที่เราดีลงานด้วยดันไม่จบ สร้างความกดดันให้คุณค่อนข้างเยอะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วเซ็งนะคะพยายาม ช่างมันใช้คำนี้ช่างมันช่างมันอะไรเงี้ยให้มันติดปากไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีค่ะแล้วพอมามองในเรื่อง การโยกย้ายงานมันยังไม่มีเกณฑ์โยกย้ายมันยังอยู่ที่เดิมมันถูกฟิกถูกล็อกถ้าวางแผนจะโยกย้ายตำแหน่งหรือจะเจรจาอะไรกับใครเนี่ย ให้เอามือปิดปากตัวเองไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำไม่ดีนะคะส่วนเรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้มีเกณฑ์ลาภลอยเล็กน้อยจากเลขที่บ้านลองซื้อเลขที่บ้านติดๆกันเอาไว้นะคะคนวันอาทิตย์เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้โชคค่ะแล้วพอมาดู ในเรื่องความรักมันมีเกณฑ์วางแผนจะไปพักผ่อนแหละกับแฟนก็มีเกณฑ์ได้ไปตามที่กำหนดทำแต่มันจะเป็นลักษณะช่วงประมาณวันที่4ที่5ที่6ไปแล้วอ่ะถึงจะได้ไปนะต้นสัปดาห์ไม่ได้ไปแน่นอนค่ะนะส่วนใครที่เหงาๆไม่มีแฟนถ้าลองเดินห้างไปช้อปปิ้งไปเที่ยวคนเดียวบ้างเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองคุณจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบแล้วเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติและรูปสมบัตินะคะแก้วเชียร์ให้ครบเพราะมันดีงานดีต้องสนับสนุนจริงไหม <laughs> แล้วก็พอมาดูในเรื่องของคนที่กำลังมีคนรักกำลังตัดสินใจจะเลิกลากันหรือมีปัญหาคาราคาซังอยู่ให้สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งไปพูดอะไรเยอะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นแต่ถ้าคุณพูดเป็นการเร่งทำให้เกิดปัญหาหนักขึ้นนะ ถ้าใจเราไม่ได้แข็งพอที่จะเลิกก็ให้นิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวทุกอย่างดีค่ะ แล้วพอมามองในเรื่องสุขภาพ ในช่วงสัปดาห์นี้จะรู้สึกว่านอนไม่พอแล้วก็ปวดตัวปวดกระดูกปวดเมื่อยนะคะถ้ายังไงเป็นไปได้ก็หาเวลาไปออกกำลังกายบ้างเพื่อให้ร่างกายตัวเองเฟรชใหม่แล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงแนวไม่ใช่แนวทางการเสี่ยงดวงสิแนวทางโชคชะตาดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 1-7 พฤษภาคมนะคะพฤศจิกายนรีบ 1-7 พฤศจิกายนค่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นไหมนะคะแล้วแก้วก็ขออวยพรพวกคุณทุกคนโชคดีค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ